สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้จะมาพูดเรื่องสำคัญเรื่องที่เกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจไทย อย่างที่หลายคนทราบว่ากัญชงนั้นได้ถูกประกาศให้ใช้งานได้กว้างขวางขึ้น แต่มันมีปัญหาที่หลายคนไม่รู้และผมจะมาชี้ให้ดู ผมเป็นอนุกรรมการที่ปรึกษาของรัฐสภาในเรื่องของกัญชง และต้องเข้าใจอย่างนี้ว่ากฎหมายที่ออกมานั้นไม่ได้ออกมาจากสภา แต่ออกมาจากกระทรวงสาธารณสุข เรียกว่ากฎกระทรวง แต่ที่มาของกฎกระทรวงส่วนหนึ่งก็คือมาจากคำแนะนำของอนุกรรมาธิการกัญชงจากรัฐสภา แต่ว่าดูเหมือนกับอ่านคำแนะนำแค่ครึ่งเดียว แล้วก็อ่านโดยพูดตรงๆก็คืออ่านแบบรู้ไม่รอบ โดยเฉพาะธุรกิจกัญชง รู้ไม่รอบและรู้ไม่ลึก ประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมานั้นมีหลายส่วนที่ผมชื่นชม ก็คือส่วนที่มองกัญชง มอง ซี บี ดี ในแง่ที่ดี อันนี้ผมขอขอบคุณที่ทัศนคติต่อ ซี บี ดี นั้นเปลี่ยนไปในทางที่ดี เปลี่ยนไปในทางที่ถูกต้อง แต่ว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้น ผมแบ่งได้เป็นสองข้อ หนึ่ง ปัญหาสายพันธุ์ที่จะปลูก และสอง ปัญหาความต้องการ ซี บี ดี กับธุรกิจที่เกี่ยวข้อง อย่างที่ผมออกคลิปก่อนหน้านี้ ผมเปรียบกัญชงนั้นเหมือนกล้วย แต่ว่าคนที่อยู่ในธุรกิจกัญชงเนี่ย อย่างผมเนี่ยลงทุนในธุรกิจกัญชงในแคนาดาเนี่ย ผมรู้ดีเหมือนคนปลูกกล้วยในเมืองไทย ถ้าคุณปลูกกล้วยเพื่อจะเอาใบตองเนี่ย คุณจะกินผลมันได้ไหม คุณก็กินไม่ได้ เพราะว่าคุณปลูกกล้วยตานี มันจะให้ใบตองอย่างดี แต่ว่าผลของมันนั้นไม่มีใครเขากินกัน ถ้าคุณจะปลูกกล้วยหอม คุณจะเอาใบตองของกล้วยหอมไปห่อข้าวเหนียวได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสายพันธุ์ของกัญชงน่ะมันต้องตามวัตถุประสงค์ว่าคุณจะเอากัญชงไปทำอะไร ไม่ใช่ว่ากัญชงต้นเดียวมันทำได้ทุกอย่าง ในร่างที่ผมแนะนำนั้น ผมอยากให้แบ่งการอนุญาตกัญชงเนี่ยเป็นสามประเภท คือหนึ่งคนที่ต้องการปลูกเพื่อเอาเส้นใย เอาแกนเอาเมล็ดปลูกในหมู่บ้านของเขาเป็นพันธุ์พื้นเมือง ไอ้แบบเนี้ยไม่ต้องขออนุญาตเลย ให้ปลูกได้เสรีไอ้แบบที่สองเนี่ยสำคัญและมันจะเป็นตัวที่นำมาสู่การเป็นพืชเศรษฐกิจ ก็คือนำเมล็ดกัญชงไปทำเป็นอาหารเสริม ทำเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่ผมกินทุกวันกินทุกเช้า การปลูกแบบนี้เขาปลูกทั้งตัวผู้และตัวเมีย เพื่อที่จะเอาเมล็ดเหมือนกับว่าเราปลูกข้าวเพื่อจะเอาเมล็ดข้าว แล้วคุณจะต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่ปลูกข้าวเนี่ยมีใครบ้างปลูกข้าวเพื่อเอาฟางข้าว มันไม่มีหรอกครับ ปลูกข้าวเขาก็อยากได้เมล็ดข้าว ไอ้ส่วนฟางข้าว ไอ้แกนเส้นใยถือว่าเป็นผลพลอยได้ ถ้ามันขายได้ราคาต่ำก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณได้ประโยชน์จากการขายเมล็ดข้าวแล้ว ถูกไหมครับ ไอ้แบบที่สองเนี่ยเป็นใบอนุญาตที่ออกให้โดยง่าย เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ ไอ้แบบที่สามเนี่ยมันถึงจะซีเรียสหน่อย เพราะว่าต้องการปลูกเพื่อเอา ซี บี ดี และการปลูกเพื่อเอา ซี บี ดี เนี่ยคุณไปปลูกตัวผู้คู่กับมันได้ไหม ไม่ได้ คุณต้องปลูกแต่ตัวเมีย ไอ้แบบเนี้ยมันจะต้องมีการเช็คค่า ซี บี ดี ที เอช ซี ของช่อดอกแห้ง เรียกว่ามีการเช็คทุกครั้งหลังจากตัดช่อดอก ถ้า ที เอช ซี มันเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถเอามาใช้ได้ ก็ถือว่ามันเป็นกัญชา และที่สำคัญที่ผมแนะนำก็คือจะต้องมี ซี บี ดี อย่างน้อย สิบ เท่าของ ที เอช ซี ด้วย ไม่ใช่ว่า ที เอช ซี มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ซี บี ดี มี สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็ไม่ได้ปลูกเพื่อเอา ซี บี ดี แล้ว และที่สำคัญก็คือไอ้คนปลูกลักษณะอย่างนี้ปลูกเพื่อเอาช่อดอก เหมือนกับคนปลูกข้าวเพื่อเอารวงข้าว เขาไม่สนใจราคาแกลบหรอกครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเมล็ด ในเมื่อไม่มีเมล็ดมันก็ไม่มีแกลบออกมา และการปลูกกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจนั้น เรามุ่งที่จะปลูกเพื่อเอาเมล็ดเอาช่อดอก ไอ้แกนและเส้นใยเนี่ยเปรียบได้กับฟางข้าวเปรียบได้กับแกลบ ถือว่าเป็นผลพลอยได้ สิ่งที่ผมผิดหวังที่สุด และผมก็บอกมานานแล้วว่าเด็กที่จะทำข้อสอบได้ดีมันต้องอ่านหนังสือมันจะต้องทำการบ้าน แล้วผมก็ให้การบ้านเอาไว้ตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว ที่ผมเป็นคนแรกที่บอกว่ากัญชงนั้นมันเป็นพืชเศรษฐกิจแสนล้าน กัญชานั้นมันเป็นแค่ระดับพันล้านเท่านั้นเอง และผมบอกว่าให้เริ่มต้นวิจัยสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง สายพันธุ์ที่ปลูกในเมืองไทย ไม่ใช่ว่าเห็นอเมริกาปลูกกัญชงได้ดี ก็จะไปเอาสายพันธุ์เขามาปลูกในเมืองไทย มันปลูกไม่ได้ มันคนละอากาศกัน คุณแน่ใจเหรอว่ากัญชงที่ปลูกในอเมริกาเนี่ย ไอ้ที่แชร์กันอยู่มาจากสยามทาวน์ใน แอล เอ เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เลยที่ไปถ่ายทำที่โอเรกอน ผมเนี่ยอยู่หลังกล้องเลย ไอ้การที่จะปลูกได้อย่างนั้นเนี่ย อากาศมันจะต้องเหมาะสมกับสายพันธุ์อินดิก้า แต่ว่าในเมืองไทยอ่ะอากาศมันร้อน ไอ้อินดิก้ามันทนแดดไม่ได้ และเมืองไทยอ่ะ ยู วี มันสูง ยู วี มันแรง และพอพืชแคนนาบิสพอมันได้รับ ยู วี สูงแล้วเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะให้ ที เอช ซี สายพันธุ์ซาติว่ามันถึงเติบโตได้ดีในเมืองไทย แล้วก็มันก็มี ที เอช ซี สูง ผมย้ำหลายครั้งว่าให้วิจัยสายพันธุ์โดยเร็วที่สุด ตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว แล้วถ้าเกิดมหาวิทยาลัยไหน เอกชนรายไหนเขาอยากจะวิจัยสายพันธุ์เนี่ย ให้อนุญาตทันทีเลย เขาจะเอาไปขายอะไรได้เนี่ย ถ้าเกิดเขาขออนุญาตวิจัยสายพันธุ์ ต้องรีบให้อนุญาตเขาวิจัยสายพันธุ์โดยด่วนนะ ทั้งเอกชนไทย ทั้งมหาวิทยาลัยในเมืองไทย อนุญาตไปเถอะ กลายเป็นว่าตอนนี้เราจะต้องซื้อเมล็ดจากต่างประเทศมาปลูก และไม่แน่ว่าจะปลูกได้ เพราะนอกจากอากาศของเราร้อนแล้ว ยู วี ของเรายังแรงด้วย ยู วี นั้นมันสัมพันธ์กับ ที เอช ซี และการขออนุญาตปลูกกัญชงกัญชาที่ผ่านมาเนี่ยปลูกเพื่อวิจัยเนี่ยก็หวงเหลือเกิน ให้เฉพาะมหาลัยที่เกี่ยวข้องกับองค์การเภสัชเกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทยบ้างล่ะ โดยที่ไม่ได้ดูภาพรวมว่าศักยภาพนั้นเราจะต้องดึงจากทุกส่วนมาช่วยกันวิจัยสายพันธุ์ที่มี ซี บี ดี สูง แล้วก็ไอ้นิยามกัญชงกับกัญชานั้นมันไม่ใช่ว่าเป็นซาติว่าหรืออินดิค่า แต่ว่ามันถูกนิยามด้วยกฎหมาย ถ้า ที เอช ซี ในช่อดอกแห้งสูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นกัญชา ส่วนสายพันธุ์ไทยเนี่ยไอ้ อาร์ พี เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยไอ้ อาร์ พี เอฟ สอง ก็ไปสวมของเวียดนามมาเนี่ยนะครับ ผมไม่อยากจะบอกเส้นใยสั้นแล้วก็โตช้า เรียกว่าขนาดชาวมงที่พบพระเนี่ยเขายังไม่อยากปลูกเลย ไปยัดเยียดให้เขาปลูกเขาก็ไม่อยากปลูก เขาอยากปลูกพันธุ์พื้นเมืองของเขาที่ได้เส้นใยยาวที่โตเร็วให้ผลผลิตดี และกัญชงพันธุ์พื้นเมืองของไทยเนี่ยผมย้ำว่ามันคือซาติว่ามันไม่ใช่อินดิค่า ในเมื่อมันเป็นซาติว่าแล้วยังไง ที เอช ซี มันก็สูงกว่า ซี บี ดี ถ้า ที เอช ซี ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะถูกต้องตามกฎหมายนะประมาณได้ว่า ซี บี ดี เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ น้อยมากๆ มันไม่มีประโยชน์เลยที่จะปลูกพันธุ์พื้นเมืองที่เพื่อที่จะเอา ซี บี ดี แล้วก็ปปส.ก็เส้นตื้น กลัวว่าชาวมงเขาจะปลูกกัญชงเอาไปสูบ มันต้องลองสูบเองแล้วจะรู้ว่าไม่มีใครเขาสูบกันหรอกครับ ไอ้สายพันธุ์พื้นเมืองของไทยเนี่ยสูบแล้วมันปวดหัว แต่ว่ามันมีข้อดีก็คือมันทนแดดทนฝน ทนอากาศบ้านเรา เพราะฉะนั้นเราต้องดึงสายพันธุ์ของเราเนี่ยมาผสมกับสายพันธุ์ต่างประเทศที่ให้ ซี บี ดี สูง ที่ให้ผลผลิตช่อดอกเยอะ แล้วผมก็บอกตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำ เป็นการบ้านที่ต้องทำ แล้วมันก็ยากที่จะเอาสายพันธุ์ต่างประเทศ แล้วก็มาปลูกกลางแจ้งในเมืองไทยอ่ะ ถ้าคุณมีสายพันธุ์ที่ว่านี้ค่าลิขสิทธิ์มันก็แพง ซึ่งผมก็เตือนเอาไว้แล้วตั้ง สองสาม ปีที่แล้ว และสายพันธุ์ที่จะมาจากต่างประเทศนั้น มันก็จะเป็นกลุ่มอินดิค่าที่ว่าต้นเตี้ย สีของใบออกจะเขียวทึบกว่าพันธุ์ซาติว่า และอินดิค่านั้นให้ ซี บี ดี สูงมากอาจจะให้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ แล้วก็ ที เอช ซี ต่ำ อย่างในอเมริกาเนี่ยก็ไม่เกิน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากฎหมายของไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากก็คือให้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะรู้ว่าสภาพอากาศของเรานั้นมันมีแนวโน้มที่จะให้ ที เอช ซี สูง แล้วก็สายพันธุ์ต่างประเทศนั้นมันให้ดอกสูงมาก แต่ว่ามันชอบอากาศเย็น มันไม่ทนแดดทนฝน และที่สำคัญก็คือมันอาจจะกลายพันธุ์ตามสภาพอากาศ มันเหมือนกับเอาฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย เขาก็อยากถอดเสื้อ ไอ้เงื่อนไขของการทำกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ย ผมก็ดีใจที่ออ ยอมาถูกทาง แม้ว่าจะไปไม่สุดซอยก็ตาม แต่ก็ถือว่าดีมาก แล้วก็ใช้ตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นก็คือ หนึ่ง โดส ไม่เกิน สิบ มิลลิกรัมเนี่ยนะ ที่ผมสมมุติเอาไว้เนี่ย ก็คือเขาใช้เลขนี้เลย แต่สิ่งที่ขาดก็คืออัตราส่วนของ ที เอช ซี ที เอช ซี เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปกำหนด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ขอให้อัตราส่วนของ ที เอช ซี มันน้อยกว่า ซี บี ดี หนึ่งต่อยี่สิบ เนี่ยมันก็ปลอดภัยจนไม่รู้จะพูดยังไงละ ที เอช ซี มันเหมือนกับว่าเป็นผู้ร้าย มันออกฤทธิ์ตรงกันข้ามกับ ซี บี ดี ผู้ร้ายหนึ่งคนแล้วคุณมีตำรวจ ยี่สิบ คนนะคุณจะไปกลัวอะไรล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วไอ้ส่วนที่จะเอาไปใช้ในเครื่องสำอาง ประทินผิวอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปซีเรียสมาก จะเอา สิบต่อหนึ่ง ก็ยังได้ แล้วก็ผู้ประกอบการในเมืองไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้ไอ้พวกนี้อะไรมาก เขาก็นึกว่าเอา ซี บี ดี ไปผสมกับครีมทาผิว อ้าวมันก็ใช้ได้เลย อันนั้นก็คือเขาคิดแบบง่ายๆ มันไม่ใช่ คุณจะต้องไปทำไอ้ ซี บี ดี ให้โมเลกุลของมันเนี่ยแยกออกจากกันเยอะๆ ก็คือทำให้มันเล็กลงจนกระทั่งซึมเข้าไปในใต้ผิวหนังได้ ก็มีบริษัทอยู่ไม่กี่แห่งในโลกที่เขาทำออกมา หนึ่งในนั้นก็เป็นบริษัทที่ผมมีหุ้นส่วน และผู้ประกอบการหลายคนจากเมืองไทยที่ติดต่อผมเนี่ยนะ หลายคนมีความรู้เกี่ยวกับ ซี บี ดี น้อยมากๆ แต่อยากจะทำเพราะว่ามันเป็นกระแส เครื่องดื่ม ซี บี ดี ที่ดื่มเข้าไปเนี่ย คุณรู้ไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะถูกทำลายที่กระเพาะ มันไม่เข้าสู่ร่างกาย มันเข้าสู่ร่างกายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และเทคโนโลยีการนำ ซี บี ดี เข้าสู่ร่างกายนั้น มันก็มีหลายบริษัทที่คิดค้นในส่วนนี้ที่สามารถเอาเข้าสู่ร่างกายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเครื่องดื่ม ซี บี ดี ที่ผมเห็นว่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจมากที่สุด ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลัง แต่เป็นกาแฟ หลายคนเขาเข้าใจว่าถ้าเกิดผสม ซี บี ดี เข้าไปในกาแฟแล้วมันก็จะทำให้ง่วงนอนนะสิ กาแฟมันก็ไม่ได้กระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัว อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด ซี บี ดี มันไม่ได้ทำให้คุณง่วงนอน แต่มันทำให้คุณหลับได้ลึก มันไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างทำให้ง่วงนอนกับทำให้หลับได้ลึกเนี่ย มันทำให้ผ่อนคลาย มันช่วยลดความเครียด ขณะที่ฤทธิ์ของกาแฟที่ทำให้สมองตื่นตัวนั้นก็ยังอยู่ คือผมอยากจะบอกผู้ประกอบการในเมืองไทยว่า คุณต้องทำการบ้านให้เยอะกว่านี้เยอะ ไม่ใช่ว่าเอาตามกระแส หรือมีความเป็นไปได้ที่ว่าพูดตามกระแสแล้วหุ้นของบริษัทตัวเองนั้นจะขึ้นเอาขึ้นเอา โดยที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริง หรือความรู้ที่ถูกต้อง และการที่จะเอา ซี บี ดี ใส่เข้าไปในผงกาแฟ หรือเมล็ดกาแฟเนี่ย มันก็มีเทคนิค มันก็มีเทคโนโลยี ที่ผมรู้จักหลายบริษัทที่ทำประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องทำการบ้าน สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือนำกัญชงมาสูบได้ การสูบกัญชงนั้นมันอันตรายมันเสพติดน้อยกว่าบุหรี่เยอะ แต่ไม่เป็นไร รอให้เห็นประเทศที่พัฒนาแล้วเขาสูบกันก่อน แล้วไทยก็จะทำตามเอง เช่นเดียวกับยาสูบที่สมัยก่อนเราก็ไม่มียาสูบหรอกจนกระทั่งเขาสูบกันทั่วโลกแล้วไทยถึงเอาบุหรี่มาสูบกับเขาบ้าง ไอ้นี่ก็จะเหมือนกัน ปัญหาใหญ่ที่สองก็คือผมเรียกว่าปัญหาไก่กับไข่ เกษตรกรนะเขาถามว่าปลูกแล้วจะขายให้ใคร ได้ราคาคุ้มหรือเปล่า มีการรับประกันราคาหรือไม่ ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งฝั่งปลายน้ำเขาก็ถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเขาตั้งโรงงานแล้วเนี่ย โรงงานเครื่องดื่มก็ดี โรงงานเครื่องสำอาง หรือว่าอาหารเสริมก็ดี จะมีของป้อนโรงงานไหม เขาผลิตแล้วจะขายได้มากพอหรือเปล่า สมมุติว่าเขาอยากจะผลิตน้ำผสม ซี บี ดี เขาจะต้องลงทุนซื้อเครื่องสกัด ซี บี ดี เนี่ยนะ หลายสิบล้านบาท แต่ไม่รู้ว่าไอ้ ซี บี ดี เนี่ยมันจะเป็นไฟไหม้ฟางหรือเปล่า คนไทยจะนิยมในระยะยาวหรือเปล่า หรือมันจะเป็นแบบอิ๋วจากวยปาท่องโก๋ สูตรแป้งเค้กที่เฮอกันได้อยู่พักหนึ่งแล้วก็หายไป และผมก็แนะนำว่าควรจะให้นำเข้า ซี บี ดี เลยจากต่างประเทศเนี่ย โรงงานไหนอยากจะนำเข้าให้นำเข้าได้เลย ให้เขาลองตลาดเลย ลองแล้วเนี่ยมันติดตลาดไหม ถ้ามันติดตลาดมีคนชอบเครื่องดื่ม ซี บี ดี เห็นคุณค่าของมันที่ลด inflammatory ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งอย่างเงี้ย ไอ้แบบเนี้ยเขาเห็นคุณค่าแล้ว มันก็มีความต้องการที่จะใช้ความต้องการที่จะบริโภค ซี บี ดี พอมีการนำเข้า ซี บี ดี เข้ามาเยอะเนี่ย เราก็รู้แล้วแหละว่ามีความต้องการสูง มันก็จะนำไปสู่ความอยากที่จะปลูกเพื่อเอา ซี บี ดี ทดแทนการนำเข้า คืออย่าไปหวังว่ารอให้ปลูกก่อนนะ พอได้ ซี บี ดี แล้วคุณค่อยผลิต ปลูกแล้วจะได้ ซี บี ดี หรือเปล่ายังไม่รู้เลย สิ่งที่อย.มองในขณะนี้มันผิดทาง ก็คือมองว่าจะต้องเริ่มจากต้นน้ำก่อนไปกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ผมอยากเปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้ครับ คืออย.เนี่ยเพิ่งรู้คุณค่าของน้ำตาลทราย แล้วก็สนับสนุนให้คนปลูกอ้อย ขณะเดียวกันกลุ่มอุตสาหกรรมก็อยากจะเอาน้ำตาลทรายไปใช้ประโยชน์ ไปทำขนม ไปทำเครื่องดื่ม แต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเครื่องดื่มที่เขาทำออกมานั้น มันจะเป็นที่ต้องการ มันจะเป็นที่นิยมหรือเปล่า ถ้าจะเอาแบบง่ายที่สุดก็คืออนุญาตให้เขานำเข้าเครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลเอาเข้ามาขายก่อนเลย แต่วิธีที่ดีกว่าก็คืออนุญาตให้เขานำเข้าน้ำตาลทราย แล้วก็มาผลิตเครื่องดื่มในประเทศ อันนี้เราจะขาดดุลน้อยกว่า แต่ถ้าจะรอให้ชาวไร่เขาปลูกอ้อย ให้ได้เยอะๆนั้น ชาวอ้อยเขาก็จะถามว่าปลูกแล้วเขาจะขายให้ใคร มันมีโรงงาน รับซื้ออ้อยเพื่อที่จะผลิตเป็นน้ำตาลมากพอแล้วหรือยัง แล้วก็ไอ้พันธุ์อ้อยที่เอามาจากต่างประเทศอ่ะ เอามาปลูกในไทยอ่ะ เกษตรกรยังไม่รู้เลยว่ามันจะอยู่หรือมันจะตาย ปลูกแล้วรสชาติมันจะหวานเหมือนกับที่เขาปลูกในต่างประเทศหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ ผมถึงบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจะต้องทำการบ้านกันนาน และรัฐบาลเนี่ยแทนที่จะเป็นตัวนำในการวิจัยสายพันธุ์ ไอ้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ทำ แล้วก็เอกชนที่เขาอยากจะทำวิจัยเนี่ยนะครับ ก็ไปกีดกันเขาอีก มันขั้นตอนลีลามากเหลือเกิน ไอ้กัญชาเนี่ยก็ล้มเหลวไปแล้ว เรียกว่าไม่มีหวังที่จะปลูกกัญชาหรือทำกัญชาเสรีได้แบบที่โฆษณากัน มันก็เลยเป็นปัญหาไก่กับไข่ และเชื่อผมเหอะวิธีแก้ปัญหาไก่กับไข่นั้น มันต้องเอาทั้งไก่ทั้งไข่พร้อมๆกัน เราไม่รู้ว่าอุปสงค์มันเกิดก่อนหรืออุปทานมันเกิดก่อน ใครพร้อมส่วนไหนให้เขาทำส่วนนั้นได้เลย แล้วกัญชงมันจะเกิด แต่ถ้ามาคิดแบบเดิมก็คือมันต้องเริ่มจากต้นน้ำก่อนแล้วมากลางน้ำแล้วมาปลายน้ำเนี่ย มันจะเกิดช้ามาก เกษตรกรเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าปลูกแล้วเนี่ยเขาจะขายได้ราคาเท่าไหร่ แถมเมล็ดพันธุ์ยังต้องซื้อจากต่างประเทศด้วย ผมแนะนำว่าเปิดให้นำเข้าเลย ใครอยากจะนำ ซี บี ดี เข้าเนี่ย ไอโซเลตเนี่ยนำเข้าไปเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปขัดแย้งกับผลประโยชน์ของบริษัทที่เขาอยากจะผูกขาดการสกัด ซี บี ดี เพียงไม่กี่รายในเมืองไทยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนั้นควรจะให้นำเข้าให้เขามาลองตลาดก่อน ให้เขามั่นใจว่ามีความต้องการ ซี บี ดี แน่นอน และปริมาณเยอะเครื่องจักรที่เขาลงทุนซื้อเนี่ยไม่มีขาดทุนแน่ และถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็เอากลไกของราคาเนี่ยเป็นตัวตัดสิน ถ้าเกิดเราทำได้ดีทำได้ถูกทาง การผลิต ซี บี ดี ของเราจะมีต้นทุนต่ำกว่าที่จะนำเข้าจากต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดเราทะลึ่งกีดกันการวิจัยสายพันธุ์ และไม่ส่งเสริมการวิจัยสายพันธุ์เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราจะผลิต ซี บี ดี ต้นทุนสูงกว่าต่างประเทศ ถ้าผลิตต้นทุนสูงกว่าเขาก็นำเข้ามาเลยแล้วกัน ไม่ต้องทำแล้วปลูกเบิกเอา ซี บี ดี เนี่ยถูกไหมครับ ถ้าปลูกกระเทียมต้นทุนกิโลละสิบ แต่นำเข้าต้นทุนละเจ็ด เอาคุณก็ต้องนำเข้าสิ ก็แสดงว่าประสิทธิภาพในการปลูกกระเทียมของเรามันต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน หรืออากาศมันไม่เหมาะสมกับการปลูกกระเทียมหรือยังไง หรือเราจะต้องปรับปรุงการปลูกกระเทียมให้ดีขึ้น ปัญหามันอันเดียวกันเลยครับ และในที่สุดแล้วเนี่ยมันไปลงที่สายพันธุ์ และผมอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยอยากจะให้เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยลงไปให้ถึงดินจริงๆ ก็คือสนับสนุนการวิจัยสายพันธุ์ของคนที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์กัญชงในประเทศไทย โดยส่วนตัวผมก็มีบริษัทที่ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยของรัฐเพื่อวิจัยสายพันธุ์นี้ กว่าจะทำได้เนี่ย กว่าจะมาถึงตอนนี้เนี่ย โอ้โห มันยุ่งยากลำบากเหลือเกิน ขั้นตอนมันมากจนหลายคนถอดใจแล้ว แต่ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้ว คนไทยเนี่ยจะต้องพึ่งพาตัวเอง ในการสร้างสายพันธุ์ของเราเอง และไม่ว่าบริษัทไหนจะผลิตได้ ผมส่งเสริมทั้งนั้น มันดีกว่าที่คุณจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เอาละครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ